ธรรมสวัสดีจะบอกว่าขอโอกาสนะคะ แล้วก็ขอน้อมก่อนขออนุญาตขอโอกาส พระคุณเจ้า ทุกรูปนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะขอโอกาสว่ามาทำปรากฏการณ์แห่งธรรมสังเวชนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เราเองก็จะต้อง ได้เห็นได้ยินได้ฟังในโลกของที่การสื่อสารรวดเร็วได้ขนาดนี้จำเป็นมากที่เราจะต้องมาใช้วิถีจิตนะคะ ผู้ที่ฝึกจิตเนี่ยจะมีอานุภาพของศีลสมาธิปัญญามีอานุภาพแห่งการบำเพ็ญคือระงับดับทุกข์ มีอานุภาพในการเป็นผู้ งดเว้น บาปเวรนะคะนี่คืออานุภาพ ดังนั้น ห้อง ทุกห้องที่สร้างมาของ ในของน้ำหนึ่งเนี่ยนะ น้ำหนึ่งก็จะสร้างนะมีห้อง ปรมัตถ์ นี่เขาไม่คุยกันเลยนะคะเขาไม่พูดกันเลยนะคะ ทุกคนก็คือ มีกรรมวิธีมีวิถีกรรมแห่งตนแห่งตนนะคะทุกคนก็ดำเนินไปแต่เราตั้งเป้าหมายร่วมกันว่าเราต้องไปถึงความจริงความจริงแท้ของชีวิตนะคะกลับไปสู่รากเหง้าของความจริงแท้ของต้นกำเนิดของชีวิตแต่ละท่านนะคะห้องปรมัตถ์นะคะห้องวาร์ปห้องวาร์ปนี่มันจะมีปิ๊งวาร์ปปิ๊งวาร์ปในคลื่นของปัญญานะคะปัญญาที่พอเราอยู่ว่างๆเนี่ย พอเราว่างๆจากความวิตกกังวลทั้งปวงเนี่ยมันจะมีปิ๊งวาร์ปการไปเชื่อมไป connect กับ พุทธปัญญานะคะคือปัญญาอันที่มัน real มากเลยมัน real มากเลยมันก็จะปิ๊งวาร์ปนะก็เลยตั้งห้องวาร์ปไว้นะคะ แล้วก็ห้องมาสัมมาปฏิบัติการสัมมาปฏิบัติการคือหนึ่งตั้งความเห็นถูกไว้นะคะแล้วก็สัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาการดำเนินชีวิตที่ดีงามอย่างนี้นะคะก็จะมี connect ไว้ในธรรมมงคล หลายๆท่านที่ผู้ที่เหมือนกับว่า ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตนะคะ ระมัดระวังในการใช้ชีวิตแต่ละห้องก็จะเห็นได้ว่ามีการปรากฏการณ์แต่ละท่านเนี่ยคือใส่ใจในอันที่จะวิวัฒน์พัฒนาตนอย่างยิ่งยวดจริงๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วในขณะเดียวกันห้องวาร์ปนะคะ คือ เห็นอย่างนี้ร่วมกันอย่างนี้ว่า โลกคือเราเราคือโลกโลกคือโลกทั้งผองพี่น้องกันคือเราเป็นลูกคลื่นทะเลเดียวกันอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็เลยมองว่า มันจะเอื้อประโยชน์ยังไงได้บ้างหากว่าท่าน จะต้องเป็นผู้นำ มีบทบาทหน้าที่ในความเป็นผู้นำในหน้าที่การงานในการดำเนินชีวิตของท่านในการ ใช้ชีวิตในสังคมของท่านท่านแต่ละท่านเนี่ยล้วนเป็นผู้นำในสังคมนั้นๆอย่างนี้นะคะมองว่าท่านจะเอื้อประโยชน์ในการใช้อย่างไรอย่างนี้นะคะ จริงความจริงที่ปกปิดไม่ได้คือ ความจริงที่ปกปิดไม่ได้ก็คือสัจจะ อันที่เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างนี้นะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะวันนี้ปรากฏการณ์นี้คือ เราจะไปพร่ำบ่นว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ในสังคมมากมายคนอย่างงู้นอย่างนี้เราได้แต่เห็นแล้วก็ปลงสังเวชแต่เรามา กลับมามองที่เราว่า กำลังอย่างเราภูมิปัญญาแบบเราเนี่ย มันจะเอื้อประโยชน์แล้วมันจะคลี่คลายหมอกเวร นะให้กับเราได้นะคะได้กับเราได้แล้วมันจะแผ่ พลานุภาพสู่สิ่งแวดล้อมเราที่เราดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างไรอย่างนี้นะคะ ดังนั้นจึงมาเหมือนกับว่ามาช่วยกันเจียระไนหรือการลับให้คมนะคะคมยิ่งยวดเพื่อที่จะให้มัน เป็นสายลมที่เหมือนกับว่าผ่าน ตะข่าย สายลมที่ลอดช่องภูเขาได้อะสายลมที่ผ่านตะข่ายได้ที่ไม่ไปติด นะคะ ไปติดข่ายอะ แต่มันจะลอดผ่านช่องตะข่ายอย่างนี้ได้เราจึง เกิดปรากฏการณ์นี้ร่วมกันมาเราก็เน้นไปอย่างเช่นว่า ล่าสุดที่พวกเราเจอกันเนี่ยนะคะทำไมเฟ้นผู้นำ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย โอ้ ให้ทุกคนสละร่วมกัน ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำทีมาเลี่ยรายหาเงินอะไรเงี้ยเราเห็นความ อะไรในสังคมมากมายอ่ะเราเห็น ดังนั้นเราจึงปลุกเร้าผู้นำทั้งหลายเนี่ย สู่ความจริง สู่ความจริงที่สุดนะคะใกล้เคียงความจริงที่สุด ลุกขึ้นมาสละร่วมกัน สถานการณ์สร้างวีรบุรุษเราก็จะเห็นการเอื้อการเสียสละ เป็นลำดับลำดา และโดยเฉพาะนะคะ โดยเฉพาะอาจารย์พี่สมบัติพิมพีของเราเนี่ยท่านเสเรานะ เสเรามีสองท่านท่านหนึ่งเป็นพระ บุญเจริญพระอาจารย์บุญเจริญนะ แล้วก็สมบัติ บุญเจริญสมบัตินะ ก็เหมือนกับว่า เน้นเฟ้นหาสิ่งที่จะ มอบสมบัติ อันเป็นสมบัติที่แท้จริงโอ้พระพุทธเจ้าให้พลาหุนนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยให้พลาหุนโดยสมบัติเนี่ยค่ะ อริยทรัพย์ ดังนั้นนะคะ ปรากฏการณ์ที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่ากระทรวงวัฒนธรรมตอนนี้มีนะคะเขาก็ เรียกกันประชุมค่ะประชุมนะคะ กรมศาสนานายกกรมอะไรเนี่ย เรียกเข้าไปประชุม เพื่อที่จะอบรมพระวิทยากรที่จะมาเผยแพร่พุทธศาสนานู่นนั่นนี่ ถามว่าท่านก็ทำงานกันมาอย่างนั้นเนิ่นนานแล้วแต่เรา30คนเนี่ยเรามองว่า เราวาร์ปเต็มกำลังเลยนะคะ เรามาวาร์ปกันเต็มกำลังเลยนะคะ โดยการใช้ความไวของ จะเรียกว่าไวของอะไร จิตไวกว่าแสงอะ จิตของผู้ฝึกฝนนี่ไวกว่าแสง แล้วเราจะวาร์ปไปในมิติไหนคะ เราจะเลือกให้ความสำคัญ กับมิติไหน เพื่อให้ได้เกิดคุณประโยชน์สูงสุด ถ้า หากว่า เรา ไม่เอื้อโอกาส ให้ปัญญาวิมุตติเหล่านี้ ถูกแผ่กระจาย หรือให้อริยคุณเหล่านี้ แผ่กระจายเปิดนะ ให้แผ่กระจาย เราทั้งหมดเนี่ยจะต้องมานั่งฟังเรื่องอะไรที่มันไม่ใช่อย่างเงี้ย ทั้งชาติเลยเหรอ น่าคิดนะ น่าพิจารณา ดังนั้นนะคะ พระพุทธเจ้าท่านเห็นพระอริยสาวกท่านเห็น แล้วท่านก็นำมาบอกทุกภพภูมิเลย นะคะ ท่านมานำมาบอกทั้งสามโลกเลยมันแล้วการที่มาเจอกันของพวกเราเนี่ย เชื่อนะคะเชื่อว่า ศักยภาพ มีในแต่ละท่าน ท่านจึงเฟ้นมันออกมา เพื่อนำพา ตน ครอบครัว สังคมแวดล้อมท่านอยู่นั้น ได้สัมผัสถึง ความวิมุตติหลุดพ้น เป็นขณะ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 ไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็มองว่าเร็วๆนี้ เราควรให้ปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น โดยการเปิดโอกาส ให้สังคมแห่งการเกื้อกูล สังคมที่ไม่เห็นแก่ตัว สังคมที่ทุกคนมา หยิบยื่นแบ่งปันนะคะ เรียกว่าสังคมอริยะนะคะ เกิดขึ้นให้มากให้โดยมาก นะคะ ในฐานะ เป็นบุคคลผู้อยู่ในบริษัทเดียวกัน คือ พุทธบริษัทสี่ นะคะ ด้วยความเคารพ พี่บังอาจมิอาจเอื้อมก็ขอโอกาสทำปรากฏการณ์ไว้ ประมาณนี้ก่อนนะคะ สาธุเจ้าค่ะ